อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 14 สิงหาคม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 14 สิงหาคม ในรอบค่ำวันนี้ครับกับเรื่องตลาดซื้อขายของทีมนะครับ เราเริ่มกันที่รายงานจากทางฟาบริซิโอ โรมาโนกับเรื่องของอาเดรียน ราบิโอกองกลางของยูเวนตุสนะครับที่ตอนนี้มีการเผยว่าแมนยูไนเต็ดยกให้ดีลการคว้าตัวอาเดรียน ราบิโอจากยูเวนตุสเป็นดีลสำคัญที่ต้องตกลงให้ได้ครับ ซึ่งจากที่โรมาโนเผยนะครับทางทัพปีศาจแดงจะมีการติดต่อไปหาเวโรนิกคุณแม่ของอาเดรียน ราบิโอนะครับภายใน 24-48 ชั่วโมงข้างหน้านี้เพื่อทำข้อตกลงให้แล้วเสร็จครับ นอกจากนี้ครับฟาบริซิโอ โรมาโนก็ยังเผยเพิ่มเติมนะครับว่าหากแมนยูไนเต็ดสามารถคว้าตัวอาเดรียน ราบิโอเข้ามาร่วมทีมได้สำเร็จแล้ว เป้าหมายต่อไปครับก็คือการคว้าตำแหน่งตัวรุกเข้ามาเสริมทัพบ้าง ซึ่งตอนนี้ครับความเป็นไปได้มากสุดนะครับก็คือดีลของโคดี้กักโปปีกจาก PSV ไอน์โฮเฟนที่กำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูไนเต็ดอย่างหนักอยู่ณขณะนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเป้าหมายสำคัญที่เอริก เทนฮากอยากจะได้ตัวมาร่วมทีมมากที่สุดก็คือแอนโทนีปีกของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมซึ่งตอนนี้นะครับข้อตกลงระหว่างทางอาแจ็กซ์และก็แมนยูไนเต็ดยังมีความซับซ้อนอยู่มาก และทางฝั่งทัพปีศาจแดงนะครับกำลังอยู่ในช่วงประเมินว่า หากสามารถต่อรองราคาของแอนโทนีลงมาต่ำกว่า 80 ล้านยูโรได้แมนยูไนเต็ดอาจจะโฟกัสไปในดีลนี้มากกว่าการคว้าตัวโคดี้กักโปจาก PSV ไอน์โฮเฟนครับทั้งนี้นะครับฟาบริซิโอ โรมาโนก็ยังทิ้งท้ายไว้ว่าในช่วงสัปดาห์หน้าครับแมนยูไนเต็ดคาดหวังว่าจะสามารถเซ็นสัญญากับนักเตะรายใหม่เข้ามาเสริมทัพได้อย่างน้อย 1 หรือว่า 2 รายให้กับเอริก เทนฮากใช้งานไปก่อนครับส่วนเรื่องของดาบิด เดเคอาที่โชว์ช็อตผิดพลาดอย่างมหันต์เลยนะครับในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดเมื่อคืนที่ผ่านมาทางฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับได้เผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงยืนยันว่าพวกเขาไว้ใจในตัวดาบิด เดเคอาให้ทำหน้าที่เป็นมือหนึ่งของทีมต่อไปครับ เรามาที่รายงานต่อไปนะครับจากทางซิมอนมันล็อกนักข่าวของ Sunday Mirror กับเรื่องของแฟรงกี้เดยองล่าสุดครับโดยจากรายงานที่มีความเกี่ยวข้องกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็มีเอริก เทนฮากเชื่อว่าแฟรงกี้เดยองจะเลือกแมนยูไนเต็ดก่อนเชลซีซึ่งข้อตกลงที่แมนยูไนเต็ดยื่นกับบาร์ซ่าพิจารณาไปรอบก่อนนะครับก็คือ 71.85 ล้านปอนด์ซึ่งทางบาร์เซโลนานะครับได้ตอบตกลงไปที่เรียบร้อยแล้วนอกจากนี้นะครับเอริก เทนฮากก็ยังได้บอกให้กับบอร์ดของทัพปีศาจแดงว่าต้องพยายามดึงตัวแฟรงกี้เดยองเข้ามาร่วมทีมให้ได้เพราะว่าแฟรงกี้เดยองนะครับเป็นจุดศูนย์กลางในการสร้างทีมของเขาเพราะว่ามีทั้งเรื่องเทคนิควิสัยทัศน์และก็มีความเป็นผู้นำอยู่เต็มเปี่ยมซึ่งจะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเขาในซีซั่นนี้นะครับออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ส่วนอัปเดตกับเรื่องของอาเดรียน ราบิโอจากทางซิมอนมันล็อกนะครับก็เผยว่าแมนยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอไปราว 15 ล้านปอนด์และก็บวก add-on นะครับให้กับทางยูเวนตุสพิจารณาไปแล้วส่วนเรื่องค่าเหนื่อยของนักเตะนะครับอยู่ที่ราว 160,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์สำหรับดีลการคว้าตัวอาเดรียน ราบิโอจากยูเวนตุสรอบนี้นะครับจะไม่มีความเกี่ยวข้องกับการที่แมนยูไนเต็ดกำลังพยายามจะดึงตัวแฟรงกี้เดยองมาจากบาร์เซโลนาเนื่องจากว่าดีลของแฟรงกี้นะครับเป็นดีลสำคัญที่เอริก เทนฮากได้มอบหมายให้ทีมซื้อขายของสโมสรต้องปิดดีลนี้ให้ได้เท่านั้นครับ มากันที่รายงานของสตีฟเบสอีกหนึ่งนักข่าวของ Sunday Mirror นะครับกับเรื่องของซาซาคาลาซิกกองหน้าของสตุตการ์ดโดยจากรายงานนะครับได้ระบุว่าตอนนี้ซาซาคาลาซิกได้เข้ามาอยู่ในลิสต์การเสริมทัพของแมนยูไนเต็ดแล้วกับอีกช่วง 3 สัปดาห์ที่เหลือของตลาดซื้อขายรอบนี้ซึ่งจากคาดการณ์นะครับภายในช่วงสัปดาห์หน้าก็จะมีความคืบหน้ามากขึ้นครับสำหรับดีลของซาซาคาลาซิก มากันที่รายงานจากสื่อดังอย่าง The Atlantic กันบ้างนะครับกับเรื่องของอัลบาโร โมราตาดูจากรายงานล่าสุดนะครับมีการเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการเจรจากับแอตเลติโกมาดริดแล้วครับเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการดึงตัวอัลบาโร โมราตาเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งคาดว่าค่าตัวอยู่ที่หลัก 30 ล้านปอนด์ครับมาต่อกันที่เรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดกันบ้างนะครับกับรายงานจากทางลากาเซตาเดโลสปอร์ตอิตาลีโดยจากรายงานนะครับระบุว่าในช่วงที่ผ่านมาตัวแทนของคริสเตียโนโรนัลโดก็คือฮอร์เก้เมนเดสนะครับได้มีการเสนอนักเตะในความดูแลของเขาให้กับเอซีมิลานและก็อินเตอร์มิลาน2ยักษ์จากเวทีเกาโชเซเรียอาพิจารณาดึงตัวไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ถ้าว่าทั้ง2ยักษ์ใหญ่ของอิตาลีนะครับไม่สนใจจะดึงตัวโรนัลโดเข้าไปร่วมทีมแต่อย่างใดครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับทัศนะของริโอเฟอร์ดินานด์ซึ่งได้ออกมาระบุนะครับว่าเขารู้สึกสงสารเอริกเทนฮากอย่างมากครับที่ฟอร์มของลูกทีมแมนยูไนเต็ดนะห่วยแตกอย่างมากครับในเกมที่บุกไปพ่ายเบรนท์ฟอร์ด 4-0 เมื่อคืนที่ผ่านมาโดยริโอเฟอร์ดินานด์นะครับได้กล่าวผ่านทางไวท์วิดไฟส์เอาไว้ว่า ผมไม่รู้สึกสงสารนักเตะหรอกนะแต่ผมรู้สึกสงสารเอริกเทนฮากมากกว่าเขาเข้ามาทำงานภายใต้พฤติกรรมที่ไม่จริงใจเขามาโดยคาดหวังว่าจะมีการเซ็นสัญญานักเตะใหม่ๆเข้ามาเสริมทัพมากกว่านี้เขาอาจจะนั่งตรงนั้นแล้วคิดในใจว่านี่เราโดนหลอกขายฝันซะแล้วไม่รู้เลยว่าจะต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้โดยเฉพาะกับเรื่องของความมั่นใจนี่แหละผมรู้เลยว่ามันตกต่ำมากๆในทีมแมนยูไนเต็ดณขณะนี้ผมมั่นใจนะว่าเขาเองก็ทราบเรื่องนั้นดีแต่เขาก็คงคิดว่าเขาสามารถสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้แต่แน่นอนว่านักเตะนั้นไม่ได้อยู่ในมาตรฐานอย่างที่จำเป็นเรื่องมันก็ง่ายแค่นี้แหละนักเตะบางคนอาจจะสวนกลับมาว่านี่มันไม่ปกตินะจะพูดแบบนั้นก็ได้แต่นี่มันคือความจริงไงล่ะผลการแข่งขันบอกเรื่องดังกล่าวกับคุณแล้วนี่ไม่ใช่ผลการแข่งขันในช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมานะแต่นี่คือผลการแข่งขันที่มันเกิดขึ้นมาสักพักแล้วแมนยูไนเต็ดมีผลการแข่งที่ย่ำแย่มาแบบนี้มาสักพักแล้วล่ะหลังจากนั้นนะครับริโอเฟอร์ดินานด์ก็ได้ออกมายอมรับว่าอดีตนักเตะของแมนยูไนเต็ดทุกคนเลยนะครับซึ่งก็รวมถึงตัวเขามักจะให้สัมภาษณ์ดูนึกถึงความสัมพันธ์กับต้นสังกัดเป็นหลักแต่มาหลายครั้งเลยครับการสัมภาษณ์ในแต่ละครั้งนะหลุดจากสถานการณ์ความเป็นจริงอันโหดร้ายของสโมสรไปเลยทีเดียวโดยริโอเฟอร์ดินานด์นะครับได้กล่าวต่อว่าคุณไม่อยากจะให้ร้ายนักเตะหรือว่าให้ร้ายกับสโมสรที่คุณรักหรอกนะแต่สิ่งนี้คงปกป้องไม่ได้อีกแล้วนี่คือสถานการณ์ที่ปกป้องไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันแย่มากมันเลวร้ายจริงๆเอาตามตรงเลยนะนี่เพิ่งจะผ่านมา2นัดก็จริงแต่มันก็คือ2นัดของสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นซีซั่นแบบนี้ดังนั้นเราจะมาพูดว่านี่เพิ่งจะผ่านมา2นัดไม่ได้หรอกนะและผมก็ไม่อยากจะกล่าวโทษผู้จัดการทีมด้วยตอนนี้นะผมคงยังไม่โทษเอริกเทนฮากหรอกคุณอาจจะพูดถึงการเลือกทีมของเขาก็จริงหรืออะไรก็ตามนะแต่ว่านี่คือปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นมันคือปัญหาของนักเตะทั้งทีมเลยล่ะ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับทัศนะของแกรี่เนวิลที่ได้ออกมาระบุว่าเขาหัวเสียอย่างมากครับกับการที่แมนยูไนเต็ดนะใช้เงินไปมหาศาลในช่วงหลายปีที่ผ่านมามากกว่า 1,000 ล้านปอนด์แต่ถ้าว่าผลงานในสนามกลับห่วยแตกสิ้นดีครับโดยแกรี่เนวิลนะครับได้พูดถึงเรื่องนี้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรู้มาตั้งแต่ 8-10 เดือนที่แล้วว่าพวกเขานะต้องสร้างทีมใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ราฟ รังนิกเคยเปรียบเทียบไว้ว่ามันคือการเปิดหัวใจผ่าตัดกันเลยล่ะแต่ในช่วงซัมเมอร์นี้การที่สโมสรไม่สามารถดึงตัวผู้เล่นที่เอริกเทนฮากอยากจะได้ตัวเข้ามาร่วมทีมได้ตั้งแต่เนิ่นๆมันก็เป็นอะไรที่งงมากเลยนะและก็ยากที่จะให้อภัยต่อสโมสรด้วยตลาดมันไม่ได้ฝืดขนาดนั้นหลายทีมจัดการธุรกิจของพวกเขาเรียบร้อยและก็เสร็จสิ้นอย่างไวมากดูเหมือนว่าทุกสโมสรจะมีแผนอยู่แล้วนะและแผนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือเล็งไปที่ลีกฮอลแลนด์หรือว่านักเตะที่เคยทำงานกับเอริกเทนฮากไว้ก่อนแต่นั่นมันไม่ใช่แผนอย่างแน่นอนคุณจะทำแบบนั้นไม่ได้นั่นเป็นสิ่งที่ทำการ 15 ปีที่แล้วเลยล่ะและการซื้อขายในปัจจุบันนี้คุณต้องระบุตัวผู้เล่นและก็ทำการตกลงกับเอเย่นซะแน่นอนว่าทุกสโมสรต้องการอยากจะให้ผู้จัดการทีมพอใจด้วยการหาผู้เล่นที่มีความสัมพันธ์ที่ดีด้วยมาให้แต่คนที่เขามีความสัมพันธ์ที่ดีอย่างเฟรงกี้เดยองแมนยูไนเต็ดไม่สามารถจัดการมาให้เขาได้ซึ่งการที่สโมสรใช้เงินไปมากกว่า 1,000 ล้านปอนด์ตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาและยังห่วยขนาดนี้มันแย่มากจริงๆนะคุณไม่ต้องทำอะไรมากมายเลยก็ได้ในการชำแหละแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดนี้แค่ต้องใช้การเล่นที่มีวินัยมากขึ้นเล็กน้อยใจสู้ขึ้นมาบ้างผมก็มั่นใจว่าทีมชุดนี้ก็สู้ได้กับทุกทีมแล้วล่ะ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม